อยากพูดนะ อยากบอกตรงนี้นะ แนทเป็นผู้ชายละมุน แล้วน้องอะเป็นแบบนี้น้องเป็นคนห่วงใยน้องเป็นคน ทำแบบเนี้ยกับทุกคน แต่ไอการที่จะพูดว่าน้องโกหก ไปดึงประเด็นดราม่าไปบวกกันไปรวมกันมโนไปอย่างเงี้ยว่าน้องโกหกอันเนี้ยหนูบอกเลยว่าหนูกล้าพูดและกล้าการันตีตรงนี้เลยนะว่า มันไม่ได้โกหกใคร มันไม่ได้โกหกใครแน่นอน หรือถ้าใครที่ดูไลฟ์หนูอยู่ 3,400 คนที่ดูไลฟ์หนูอยู่ แล้วมีหลักฐาน เป็นกิจจลักษณะเลยนะ ว่านุมันโกหก ว่านุ่นกับแนทคบกัน วงในไหนก็ตามเอามาเลย เอาแค่แชทออกมาก็ได้ แล้วเปิดหน้านะว่าใครเป็นคนพูด เอาแค่แชทมาเลยเดี๋ยวหนูไล่จี้เอง เอาหลักฐานมา หนูจัดให้ ไม่ต้องห่วง ไม่มีการฟ้องใดๆนะคะ เพราะว่ารวยแล้วไม่ทำมาหากินจากการฟ้องคน มีฐานะแล้ว พอมีกินมีใช้แล้ว ก็มีแรงมีกำลังซื้อชุดนอนหลายหมื่นใส่ก็ไม่ว่างที่จะไปนั่งฟ้องใคร แต่อยากให้อยู่บนฐานของความเป็นจริง มโนได้เราไม่เคยว่า แต่อย่าก้าวก่ายอย่าล้ำเส้นแค่นั้นเลยนะจริงๆอ่ะหนูว่าสิ่งหนึ่งอันนี้คุณแม่คนนี้พิมพ์ถูกหนูจะบอกว่าสิ่งหนึ่งที่น้องมีความสามารถหนูอยากให้ตามที่ความสามารถของน้องด้วยนะความสามารถของน้องในเรื่องของการแสดงหน้าเวทีเล่นถึงบทบาทน้องแสดงดีมากน้องทำงานได้ดีมากไม่ว่าน้องจะได้รับมอบหมายหน้าที่เป็นอะไรก็ตามน้องแสดงมันได้ดีมากหนูพูดจริงๆต่อให้เขาไม่จิ้นกันไม่ได้เล่นคู่กันเขาก็แสดงมันออกมาได้ดีมากเราเป็นคนทำให้แท้ๆเราเป็นคนสั่งให้แท้ๆเราอยู่ถึงต่างประเทศเราอุตส่าห์ส่งมาให้แท้ๆแต่ทำไมนะเพราะอะไรนะฉันถึงไม่ได้รับสิทธิ์ตรงนั้นฉันก็ไม่ได้อยากเปิดเผยนะแต่แค่ความรู้สึกของแม่ยกคนนั้นนะฉันก็ไม่ได้อยากเปิดเผยนะว่าฉันเป็นใครแต่แค่ฉันรู้สึกว่าเพราะอะไรต้องยอมให้คนอื่นคิดว่าเป็นของคนอื่นหนูแจ้งตรงนี้นะคะรับปริญญาน้องหนูเนี่ยของนุ่นอยู่ที่ไหล่ข้างซ้ายค่ะ อยู่ตรงนี้เลย อยู่ตรงนี้เลยนะจ๊ะ อยู่ตรงนี้เลยจ้ะ เป็นแถวๆอยู่ตรงนี้เลยจ้ะ นะจ๊ะ ของคุณนุ่นเนี่ยชนกอะจ้ะ เขาติดอยู่ตรงนี้เลยนะจ๊ะ เขาไม่ได้ทำเป็นช่อ เขาติดตรงนี้ <laughs> โอเคเนาะหนูแจ้งชัดเจนนะ ถามหนูได้เลยค่ะ หนูยินดีตอบนะคะ หนูยินดีตอบเขาเป็นคนของใจเขาก็ติดไว้ความหัวใจเนาะความหัวใจ เขาเป็นคนของใจแต่จริงๆหนูไม่อยากให้ซีเรียสนะต่างคนต่างมุมมองนะวันนี้หนูไม่ได้รู้สึกโกรธคนที่ออกมาดราม่านะแต่หนูอยากอธิบายเฉยๆคนที่ดราม่าเนี่ยอาจจะไม่เข้าใจอาจจะตีความหมายผิดได้หนูถึงบอกว่าร้อยคนร้อยความคิดพันคนพันความคิดลูกร้อยพ่อพันแม่เพราะฉะนั้นอ่ะบางคนเนี่ย ฟังแล้วตีความหมายได้ต่างๆนานาหนึ่งคำพูดหนึ่งอารมณ์หนึ่งน้ำเสียงเข้าใจและตีความหมายได้ต่างๆนานาเมื่อคำพูดและประโยคนั้นมันไม่ได้เคลียร์ 100% นะคะมันก็สามารถทำให้คนเนี่ยเข้าใจได้108แต่ณวันนี้ พิรดาขอพูดในส่วนของพิรดานะพิรดาขอพูดว่า นุไม่ได้หลอกใครค่ะนุไม่ได้หลอกลวงและนุไม่ได้ทำร้ายความรู้สึกนุ่นนุไม่ได้หลอกลวงใครช่อนั้นเป็นช่อของแม่ยกที่อยู่ต่างประเทศที่เขา support น้องนุมานานแล้ว2ค่ะของน้องนุ่นอยู่ตรงนี้ค่ะ ข้างหัวใจอยู่ข้างหัวใจตรงนี้โอเคไหมคะ โอเคไหม อ๋อจริงๆอะ สำหรับหนูนะ เรื่องช่อดอกไม้อะเราสามารถลงได้แต่ก็อธิบายสมมุติว่าเราเข้าใจผิดใช่ไหมแม่จริงๆไม่ต้องจบด้วยการลบโพสต์ก็ได้นะคะการที่สมมุติว่า ในแคปชั่นหรือเราใส่ไปแล้วเรียบร้อยใช่ปะแต่ในคอมเมนต์เราอาจจะอธิบายไปก็ได้ค่ะว่าเราได้ฟังน้องนุมาแล้วนะช่อดอกไม้สีม่วงเป็นของ FC ท่านหนึ่ง ที่เขาอยู่ต่างประเทศอะไรประมาณเนี้ยค่ะจริงๆอะไม่จำเป็นจะต้องลบก็ได้แต่ว่า อธิบายให้คนเข้าใจเมื่อคนกดเข้าไปดูคอมเมนต์อ๋อ เข้าใจแล้วเป็นของ FC ที่อยู่ท่านหนึ่งแต่ถามว่าคนลงรูปช่อดอกไม้สีม่วงผิดไหมไม่ผิดนะในส่วนของหนูนะในส่วนของหนูนะที่หนูอยู่ตรงนี้หนูมองว่าคนที่ลงช่อดอกไม้สีม่วงเข้าใจผิดไหม สำหรับหนูอะเขาไม่ผิดที่เขาจะเข้าใจผิดเพราะมันไม่มีอะไรที่อธิบายขยายความ หนึ่งเนาะมันทุกอย่างมันประจวบเหมาะต้องใช้คำนี้แม่หนึ่ง ย้อนเวลากลับไปในช่วงเวลาที่นุรับปริญญา มันก็เอ็นไหมอะ <laughs> มันก็เอ็นไหมมันก็ยังเป็นเอ็นอยู่เนาะแล้วก็สีม่วงอ่ะคุณนางเอกเขาก็ชอบสีม่วงไหมอะใช่ไหม <laughs> คุณนางเอกเขาก็ love สีม่วงเข้าใจป่ะ คุณนางเอกเขาก็ love สีม่วงแกมันก็อุ้ยมันก็ประจวบเหมาะเอาจริงปะแกไม่ต้องเป็นทุกคนเลยไม่ต้องเป็นคนที่ลงคลิปเป็น EP เข้าไปดู EP ก็คิดอย่างนั้นเหมือนกัน EP ก็คิดนะแม่ถ้าหนูเข้าไปดูหนูก็คิดเข้าใจปะเพราะฉะนั้นอะหนูมองว่า FC ผิดไหม FC ไม่ได้ผิดนะ อันนี้หนูพูดตามตรงนะหนูพูดตามตรงนะ FC ผิดไหม FC ไม่ผิดนะเพราะว่ามันไม่มีอะไรที่อธิบายขยายความในโพสต์ของการขอบคุณอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้เฉพาะเจาะจงว่าเป็นของใครถูกไหมหนูพูดถูกป่ะหนูพูดถูกป่ะว่า มันไม่ได้ขึ้นนี่ มันไม่ได้ขึ้นนี่ว่า โพสต์นี้ฉันหมายถึงคนนี้ชื่อนี้อ่ะถูกไหมแต่เขาโพสต์แบบเนี้ยและไอเราอ่ะเข้าใจปะไอเรามันก็3 ปีเอาอุ๊ยอุ๊ยรักเอ้ยอุ๊ยอุ๊ยเอ็นดูผมไปนานๆเอาสีม่วงเอาตัว N อีกเอาหยุดคิดไม่ได้อะในมุมของหนูนะหนูมองว่าเป็นแบบนี้ที่ FC เขาลงด้วยเจตนาแบบนี้เจตนาของคนที่โพสต์ รูปช่อดอกไม้ไม่ได้มีเจตนาที่จะ ทำให้บิดเบือนหรือทำให้คนเข้าใจผิดแต่ด้วยระยะเวลาเอ่ยสีเอ่ยหรืออะไรต่างๆมันประจวบเหมาะกันเลยทำให้เขาอะเข้าใจแบบนั้นไปได้แล้วแคปชั่นก็หวานฉ่ำเนาะ ก็เลยทำให้เข้าใจแบบนั้นไปได้แต่ว่าในมุมของ น้องน้องก็รู้สึกว่าเฮ้ย FC อีกท่านอาจจะเสียใจอาจจะมีคุยหลังบ้านกับน้องหรืออาจจะทำอะไรที่บางอย่างให้เสียใจเห็นปุ๊บตอบใช่เราก็เป็นนะถูกปะงามเราเห็นเราก็เป็นนะ เราเห็นเราก็เป็นเราก็เข้าใจอ่ะเราเห็นอ่ะไม่ใช่ว่าหนู save FC แต่หนูอยากพูดให้ฟังว่าหนูเข้าใจในความรู้สึกเพราะว่าอย่าว่าแต่ FC คิดแม่หนูเองก็คิดแม่เข้าใจป่ะหนูเองก็คิดนะเพราะว่าหนูเป็นคนไม่ได้ซักไซถามน้องว่า โพสต์นี้หมายถึงใครของชิ้นนี้ของใคร หนูไม่ได้นั่งถามน้องแบบนั้นในส่วนตัวของหนูหนูก็คิดแต่หนูฟังน้องพูดมาก่อนหน้านี้แล้วหนูจึงสามารถอธิบายได้ว่า ต้นสายปลายเหตุคืออะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเราสามารถพูดแทนได้นั่นเองนะจ๊ะ ท้องนี้เหรอคะได้หมดเลยได้หมดเลยจ้ะแม่จ๋าได้หมดชายหญิงได้หมดเลย แล้วก็ จริงๆอะนะ ที่น้องพูดอะก็คือ feel อะนะอารมณ์อะนะคือเหมือนกับว่า น้องอะไม่อยากให้เอาอดีตไม่อยากให้เอาอดีตเอาอะไรที่เคยโพสอะ มาตัดลงเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะว่าบางครั้งอะเนาะณตอนนั้นน่ะน้องไม่ได้ยืนอยู่บนพื้นที่สื่ออาจจะมีคำพูดคำจาหรืออาจจะมีการกระทำบางการกระทำที่พูดคุยหยอกกันแล้วมันอาจจะเป็นคำพูดที่พอ FC ไปเห็นแล้วอุ๊ยทำไมแบบนี้อะอุ๊ยทำไมแบบนั้นน่ะหนึ่งอะนะคะที่หนูอยากจะบอกแล้วมันคือความสนิทสนมอย่างหนูเนาะหนูกับแนทกับหนูกับนุ่นเนี่ยเวลาหนูคุยกันเนี่ยหนูอย่างไอ้นุ่นกับหนูนี่คือจะแบบ เฮ้ย มึงอะไรอย่างเงี้ย เออ เข้าใจปะ คือมันคือความสนิทสนม บางครั้งอะแม่ เมื่อเรารู้จักกันมามากพอ เรารู้จักกันสนิทกันมากพอ บางสิ่งบางอย่างที่ทำอะ คนนอกอาจจะมองว่ามันไม่น่ารัก แต่คนในมันคือความสนิทสนม มันก็เลยทำให้น้องอะรู้สึกว่าไม่อยากให้ FC อะมานั่งไถฟีดดูอดีตของเขา เพราะ ณ ปัจจุบันที่เขาทำให้ทุกคนเห็นอะ คุณมั่นใจได้เลยว่าน้องไม่ได้โกหกเนาะ หนูการันตีแบบนี้ เมื่อวานนี้หนูเห็นอยู่โพสต์โพสต์หนึ่งมีคนเอาไปลง TikTok ลงว่า ไหนกัปตันเรือใหญ่ บอกว่าน้องไม่โกหก หรือว่าจริงๆ แล้ว น้องอ่ะจะคบกันกับพี่ชายของ นางเอกอาจจะคบกับพระเอก เอ้ย กับพี่ชาย แต่ว่าไม่ได้คบกับพระเอก แต่เอาพระเอกมาจิ้นแทน หนูพูดแบบนี้นะ ถ้าสมมุติว่าหนูเนี่ยอยู่ในจุดที่เคยโดนทัวร์ลงมาแบบระดับสุดๆ มาแล้ว แม่ฟังหนูนะ หนูอะเคยอยู่ในจุดที่ทัวร์ลงระดับสุดๆ มาแล้ว และ ณ วันนี้หนูนั่งอยู่กับน้องในทุกๆ วันน่ะ หนูสอนน้องในทุกๆ วัน หนูทำอะไรก็ได้ลูกที่มันไม่ใช่การโกหก หนูทำอะไรก็ได้นะคะ ที่มันไม่โกหก แล้วหนูอะจะไม่มีวันที่จะหมดพื้นที่ในการยืน ทุกสิ่งทุกอย่างต้องยืนอยู่บนฐานของความเป็นจริง แล้วที่เห็นว่าแนทอะ บางทีแนทมันชอบจับหัว มันชอบอะไรเงี้ย ป๊า แนทมันกอดเขาปะ
กอด
เนี่ยถามสามี อยู่ต่อหน้าสามีนะ กอด จับขา จับแขน จับผม ลูบหัว แนทเขาเป็นผู้ชายละมุนแบบนี้จริงๆ